อัลลอ ขึ้นนะ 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 ขึ้น หัวหน้า หัวหน้า ครับ ไปต่อ อย่าตั้ง อย่าลงกูเลย อย่าลงกู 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 อุ้ย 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 หมดแดง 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 หมด หมด ครบ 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 เอา ครับ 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 ใช้ตะกร้าได้ ได้ตะกร้า
คือกุ้งมันบอกว่าให้ก่อน แต่กุ้งไม่ได้บอกว่าจะเอาวันไหน แต่ว่านี่คือแบบเหมือนเราแค่ฝากไว้ก่อนนะ คือเราไม่ได้ระบุว่านั่น แต่แค่ขอช่วย
เอาใช้ตะกร้าเลย ใช้ตะกร้านี่
เออ ถึงพอมาแบบนี้
นี่ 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 ใช่นี่ ใช่นี่
ไม่ แมว
ก็ไม่แน่ก็ให้เอาเบี้ยก็คือให้เดือนหน้าไง อันไหนที่ดูได้บ้าง มันอยู่ไว้ไหนอะ
ครับ ครับ ครับ
เดือนหน้าเลย เพราะว่ามันได้คือชดในเดือนหน้า นี่คือเอา